และกลุ่มนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้เด้งที่สามอีกนะครับเรียกว่าได้แน่ๆทั้งหมดสามเด้งเลยนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะสรุปเงินเข้าของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนพฤศจิกายนหกแปดนะครับเด็กผู้สูงอายุผู้พิการเดือนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการมีบัตรคนจนด้วยนะครับจะได้รับสิทธิ์เงินเข้ามากมายเลยนะครับขั้นต่ำคือสองเด้งขั้นสูงคือสามเด้งนะครับถ้าคิดเป็นเงินก็คือต่ำสุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสูงสุดก็คือ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับตรงนี้ก็เป็นปฏิทินเบี้ยหลักของกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งหมายกำหนดการของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะตรงกับวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับกลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับแปดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มทั่วไปนะครับแล้วก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีกับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับหกร้อยบาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีแล้วก็แปดร้อยบาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับสำหรับตรงนี้เป็นเบี้ยหลักนะครับแล้วผมก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับว่าในเดือนนี้กลุ่มเปราะบางยังจะมีเงินอะไรเข้าอีกบ้างหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดแต่ละเบี้ยก่อนนะครับแล้วตอนท้ายคลิปผมก็จะมีสรุปอีกนะครับว่าแต่ละกลุ่มแต่ละท่านจะได้รับสิทธิ์กันกี่บาทกี่เด้งได้วันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ นี่นะครับวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดนะครับจะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาหนึ่งรายการนะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นสิทธิ์ของบัตรคนจนนะครับไม่ได้เป็นเบี้ยของกลุ่มเปราะบางโดยตรงนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับเกินครึ่งนะครับก็คือท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจน สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุกับท่านผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยทุกคนนะครับและนี่นะครับสิทธิ์ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน แปดร้อยห้าสิบ บาท กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้นะครับ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดแปดร้อยห้าสิบ บาทนี้นะครับท่านจะใช้ครั้งเดียวหมดก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือห้ามเกินเดือนนะครับถ้าภายในหนึ่งเดือนท่านยังใช้ไม่หมดนะครับเขาก็จะยึดเงินกลับนะครับที่ผมบอกข้างต้นนี้นะครับว่าสะสมไม่ได้นะครับ สำหรับเบี้ยตัวต่อมาที่จะโอนเข้าในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกแปด นะครับวันนี้มีเบี้ยพิเศษโอนเข้าหนึ่งรายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทในทุกวันที่ สิบ ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ แปดร้อย บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ แปดร้อย นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับกลุ่มเปราะบางก็จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีกหนึ่งวันนะครับก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด นะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี หกแปด รอบเก็บตกครั้งที่สองจำนวน แปดร้อย บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน แปด เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น และนี่นะครับเป็นตารางการโอนนะครับครั้งนี้เป็นการโอนรอบเก็บตกครั้งที่สองนะครับโอนเงินวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด นะครับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือเกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยแปด ท่านจะได้รับเงินภายในกำหนดนี้นะครับท่านต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งในสองข้อนี้นะครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับท่านจะต้องทำอย่างช้าสุดเลยก็คือไม่เกินวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด นะครับส่วนกรณีที่ท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับแล้วก็จะใช้วิธียื่นหนังสือให้ความยินยอมเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับกรณีนี้ต้องเร็วกว่าเดิมอีกนะครับก็คือท่านต้องทำไม่เกินวันที่ หก พฤศจิกายน หกแปด นะครับเรียกว่าบัญชีที่ท่านรับโอนนะครับทั้งสองอย่างนี้เงื่อนไขก็จะแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าท่านอยากจะรับเงินทางไหนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านทำไม่ทันนะครับภายในกำหนดนี้ท่านก็จะไม่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด นะครับท่านก็อาจจะต้องเสียเวลาช้าไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ และนี่นะครับเป็นตารางสรุปเงินเข้ากลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนพฤศจิกายน หกแปด นะครับตารางตัวนี้นะครับผมได้ทำมาฝากท่านผู้ชมจะได้ทราบเลยนะครับท่านอยู่กลุ่มไหนจะได้รับเงินกันกี่บาทกี่เด้งได้วันที่เท่าไหร่นะครับเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีนะครับจะได้รับเบี้ยหลักในวันที่ สิบ นะครับแล้วเบี้ยพิเศษอื่นๆนะครับในเดือนนี้กลุ่มเด็กจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับก็จะได้ทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายน จำนวนหกร้อยบาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเบี้ยหลักจำนวนหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทในวันที่สิบเช่นกันนะครับแล้วในส่วนเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปทั้งเดือนกลุ่มนี้ก็จะได้รับทั้งหมดหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับที่บอกว่าหกร้อยถึง หนึ่งพัน นี้ก็ต้องดูขั้นบันไดของท่านนั่นเองนะครับว่าท่านอยู่ในขั้นไหนนะครับมีตั้งแต่หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุแต่กลุ่มนี้นะครับเป็นผู้สูงอายุแต่มีบัตรคนจนด้วยนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยหลักหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับแต่กลุ่มนี้พิเศษก็คือจะได้รับเงินแน่ๆนะครับตามมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปีหกแปดนะครับโดยเงินก้อนนี้นะครับจะได้รับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับจำนวนแปดร้อยห้าสิบบาทเป็นการโอนเงินเข้าในวงเงินบัตรคนจนนะครับและกลุ่มนี้นะครับยังมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีกหนึ่งเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปีหกแปดนะครับวันที่โอนนะครับก็คือยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับเงินที่โอนทั้งสิ้นก็คือแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็จะโอนเข้าในช่องทางพร้อมเพย์นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ต้องขออธิบายนิดนะครับท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับถ้าท่านใดที่ได้รับมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับในเดือนนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยรับแล้วก็ไปทำการแก้ไขความสมบูรณ์ของการรับเงินโอนนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะได้รับในเดือนนี้นะครับก็คือวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับขั้นต่ำๆก็คืออาจจะได้ทั้งหมดสองเด้งนะครับก็คือเบี้ยกลุ่มเปราะบางวันที่สิบกับเงินเพิ่มบัตรคนจนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเรียกว่าได้แน่ๆนะครับสองตัวนี้ส่วนตัวที่สามนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับบางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านได้ทั้งหมดสองเด้งนี้นะครับต่ำสุดเลยที่ท่านจะได้รับก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนถ้าท่านได้ทั้งหมดสามเด้งนะครับสามสิทธิ์นี้เลยขั้นสูงสุดท่านจะได้รับเงินรวมทั้งสิ้นนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเงินตัวนี้นะครับจะกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแต่สำหรับตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยหลักแปดร้อยบาทในวันที่สิบนะครับแล้วเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ไม่เหลืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็จะได้รับแปดร้อยบาทในเดือนพฤศจิกายนหกแปดนี้นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุไม่ถึงสิบแปดปีนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเบี้ยหลักในวันที่สิบนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้วเมื่อตรวจสอบเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับสุดท้ายเลยก็คือทั้งเดือนจะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยหลักนะครับแปดร้อยบาทในวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับอันนี้เด้งแรกนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็จะได้เด้งที่สองได้แบบแน่ๆนะครับเรียกว่าได้ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปีหกแปดนะครับเงินก้อนนี้จะได้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทแต่เงินตัวนี้นะครับต้องเอาไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้านะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับและกลุ่มนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้เด้งที่สามอีกนะครับเรียกว่าได้แน่ๆทั้งหมดสามเด้งเลยนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับเด้งสุดท้ายนี้ก็เป็นเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั่นเองนะครับจำนวนสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้ทั้งหมดสามเด้งเรียกว่าได้ทุกท่านเลยนะครับรวมกันแล้วก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นแปดร้อยบาทนี้นะครับเข้าในบัญชีธนาคารนะครับส่วนแปดร้อยห้าสิบบาทนี้วันที่หนึ่งจะเข้าในบัตรคนจนนะครับแล้วก็ก้อนสุดท้ายนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองร้อยบาทเข้าในพร้อมเพย์นะครับสามเด้งนี้เข้าสามที่เลยนะครับ